โอ้ frame rate ตกด้วย
ปฏิบัติการสังหาร
ที่ตรงนี้เดียว
จัดไปหนึ่ง โจมตี
เอ้า ตาย ไปนะไป
ผ่านไปหนึ่ง
เรียบร้อย แตกสอง
จัดไปหนึ่ง โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย
ปั๊บปั๊บปั๊บ
จบ
แพ้ ชัวร์ เขาชนะเขา
จัดไปหนึ่ง
อ้าว
เราถูกโจมตี
หลับอีกแล้ว จะสกาเนี่ยดีสุดละ อืมไหนไม่อยู่เว้ยไม่
เราถูกโจมตี
ตายตาย ปืนอะไรวะ ต้องไปทางนี้ เดี๋ยวนี้เขาไม่
ผ่านไปหนึ่ง
หลับไป เฮ้ยลั่น
ศัตรูถูกโจม
ไม่ โดนยิงมันไปได้ เฮ้ย ไม่ตาย ไปได้ไงวะ ไม่ได้ไม่ได้ห้ามยอมแพ้
โจมตี
โอเคยอม อย่าเพิ่งจะเข้ามา ไหนไหนมีไหม
จับไปหนึ่ง โหลดกระสุน
ยิงสอยล่วงไหม
จับไปหนึ่ง จับไปหนึ่ง ศัตรูถูกโจม
อุ้ย หลับเลย อืม ไหนไหนไหน เอ้า แยะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ห้ามแพ้ห้ามแพ้
จับไปหนึ่ง โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย ศัตรูถูกโจม
เอ้า What the อืม ไหนไหน อ๋อเอ้ยเอ๊ะ
จับไปหนึ่ง
นึกว่าไม่เห็น เอ้ยวันนี้ไม่เห็นจริง โอ้ย ตายกี่รอบแล้วเนี่ย
จับไปหนึ่ง หายไปหนึ่ง
เอาไป กี่นัดโอ้โห
พวกเราถูกโจมตี
โอ้ย มือไม่น่าลั่นเลย
ปะทะศัตรู หายไปหนึ่ง
ความไวเมาส์ห้าสิบพอ สี่ห้าละ
ปะทะศัตรูหายไปหนึ่ง กระสุนกันด้วย
หลับไป นี่
หายไปหนึ่ง
หลับไป
ศัตรูถูกโจม
โอ้ย หลับอีกแล้ว แม่แม่ เฮ้ย
จับไปหนึ่งปะทะศัตรู จับไปหนึ่ง
เราจะชนะเขาได้ไหมเนี่ย ใครบอทนะเนี่ย
ปะทะหายไปหนึ่ง
หลับ
ศัตรูถูกโจม
เอาไว้ อืมอันนี้แหละ